สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้เฮากะสิไปหลัก38หรือว่าบอนที่ปฏิบัติธรรมเนาะบอนที่ทิพย์เคยอกหักและเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่หันนะโมแม่เนาะตะกี้หันเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่หันเพื่อ อุทิศบุญให้พ่อเนาะแล้วก็พอดีในเทื่อนี้กะทิพย์กะสิมาซื้อเครื่องเพื่อไปถวายอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนั้นเพราะว่าตอนที่ทิพย์เคยไปกะบ่ได้เอาหยังไปเนาะกินฟรีอยู่ฟรีฉะนั้นก็เลยมีโอกาสเนาะในมื้อนี้ก็อยากซื้อไปถวายเพิ่นเนาะเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาก็มีแต่คนซื้อไปถวายเนาะอยู่หันจะบ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยังเนาะพี่น้องฉะนั้นเฮาก็มาที่ตลาดเพื่อจะซื้อข้าวแล้วก็ซื้ออื่นๆเพื่อไปถวายเนาะนั่นตามมาเลย ซื้อกะหล่ำแน่ เอาเป็นธงรถ
เอา
มีธงบ่เอาธงบ่ ธงใหญ่ เออเอา
บ่มีแต่เพิ่นขายจังซี่มีแต่เราเอาเลือกเอาที่หัวได้เป็นหมื่นที่เพิ่นคืออยากได้ติ
เออบ่เอาลายๆหัวแล้วก็ให้เราติดเอา รถสิหา
ก็เอาเบิดนี่บ่
เฮาบ่แน่ใจว่าอยู่พุ่นเพิ่นสิกินแบบว่า เป็นศีลเป็นป่าอิหยังบ่เนาะ เอาเด้ เขาก็เลยซื้อแบบพักๆเอาดีกว่า บ่จือเนาะเคยไปตอนนั้นตั้งแต่ปี2018ก็เลยบ่จือว่าเพิ่นกินหรือบ่กิน ไหม ข้าวไก่น้อย ข้าวไก่น้อย110,000ข้าวเหนียวหน้า
อันนี้คือหยัง
ข้าวเหนียวไหมแสดงข้าวหน้าแซงบ่
ไม่ใช่นาปี
อ๋ออันนี้ข้าวเหนียวเก่าไหมทั้งว่าข้าวแต่2 ปีก่อนบ่
เออเขามีแต่นาปีเฮา
อันนี้เขา
นี่เขาไก่น้อย
เอาข้าวไก่น้อยแหละเนี่ยมันแสบเขาต้องทานตัวมันแสบ เอา10,000
เจ้า
ซึ่งนะตอนนี้เขาก็มาหอศูนย์ปฏิบัติธรรมหลัก38เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างหลายอย่างเปลี่ยนไปขนาดเพราะว่าเมื่อก่อนบอนที่ปฏิบัติธรรมก็จะอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นปฏิบัติธรรมในนี้แหละ แล้วก็เมื่อก่อนบอนต้อนรับก็จะอยู่บอนหันเนาะเพิ่นก็ย้ายมานี่ นี่ก็ เฮามาพอดีตอนเพิ่นพักเที่ยงพักผ่อนพอดีเนาะแล้วก็คณะกรรมการเพิ่นก็บ่อยู่แต่ว่ามีแม่ออกเพิ่นอันนั้น สีอันจดให้เนาะว่าเฮามาถวาย นี่ค่ะเครื่องที่เรา เอามา ตากล่อง หุ่นหนักพูด
เอามาสิอีก
ด้นแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลยแบบว่า อันนั้นโห้ยมาอันนั้นก่อนวะตอนนั้นก็มาแบบเฮาบ่ได้ เฮาแบบบ่ได้ถือหยังมาแล้วตอนนั้นมากินข้าวกินน้ำอยู่พี่แบบมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยอยากซื้อเครื่องมาถวายสินะ โดยก็ มีน้ำแล้วก็มีข้าวแล้วมีอันผัก นางทิพย์ดาพรไสยลิน
มานบใส่กลางหน้าเอิกน้อมหัวลงน้อยหนึ่งเคลื่อนมือขึ้นหัวปูมือทั้งสองใส่เทิงวางคิ้วว่าพร้อมกัน สาธุ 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 พวกขน้อยขอนอบน้อม
กราบคุณพระพุทธ
สาธุ พวกขน้อยขอนอบน้อม
กราบคุณพระธรรม
สาธุ พวกขน้อยขอนอบน้อม
กราบคุณพระสงฆ์
สาธุ พวกขน้อยขอนอบน้อม
กราบคุณบิดาคุณมารดา
สาธุ พวกขน้อยขอนอบน้อม
กราบพระศาสดาองค์เอก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุไหว้พระนำกัน เอาทางบาลีทางลาวหนาหนึ่งอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
จึงโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป
หน้า19บาดนี้
การกลับมาสู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้อีกครั้งบรรยากาศก็บ่แตกต่างจากการมาในเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งรู้สึกได้ถึงความร่มเย็นเงียบสงัดและผ่อนคลายจิตใจ หลายท่านที่มาที่นี่ส่วนหลายคือคนที่กำลังมีทุกข์และก็ต้องการที่จะหลุดพ้นออกจากทุกข์เพื่อพักผ่อนจิตใจและสร้างสมาธิ มีเวลาให้ตนเองได้ทบทวนการใช้ชีวิตที่ผ่านมาและทิศทางที่จะก้าวไปข้างหน้า ทิพย์เองบ่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองอายุยังน้อย แต่ต้องได้มาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ด้วยจังหวะของชีวิตที่บ่ได้ดังหวัง ปัญหาหลายอย่างที่เข้ามาพร้อมกัน จนบ่ฮู้สิแก้แบบใด จึงเลือกที่จะมาที่นี่ เพื่อพักจิตพักใจ จึงกลับไปสู่ต่อจนทุกมื้อนี้ทิพย์ก็ยังบ่เคยลืมศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เลย ซึ่งในตอนนี้เฮาก็ ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ออกมาทางนอกบัดนี้แล้วก็อันนี้ก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปหลายเนาะจากที่ทิพย์เคยมาเมื่อ 2-3 ปีก่อนตั้งแต่ 2018 แล้วก็อันนี้ก็เป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมหลังใหม่เนาะที่เพิ่น สร้างมาใหม่เนาะก็บ่ฮู้ว่าแล้วดนปานใดแล้วเนาะ แต่ว่าใหญ่หลายเนาะ เนาะพี่น้องเวลาที่ว่าเฮาเข้ามาปฏิบัติธรรมในวัดนี่ก็จะมีอันนี้บ่แม่นวัดเนาะแต่ว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมซึ่งเวลาเข้ามาเพิ่นก็จะมีเฮือนสำหรับให้พักพาอาศัยซึ่งเฮือนอันนี้บ่แม่นว่า เป็นหมู่บ้านเนาะแต่ว่าเป็นศรัทธาคนที่แบบเพิ่นเคยมาปฏิบัติธรรมคนที่แบบมีปัจจัยเพิ่นก็ ศรัทธามาสร้างไว้เนาะซึ่งถ้าตนเองบ่ได้มาก็จะมี คนอื่นที่มาปฏิบัติธรรมก็สามารถอยู่ได้เนาะ ซึ่งเวลามาปลูกไว้จังซี่แล้วถ้าเพิ่นบ่อยู่แล้วหรือว่า บ่เอาแล้วก็จะยกให้ทางวัดเนาะ นี่ อันนี้ก็มีหลายเนาะซึ่งตอนนี้ทิพย์มาเมื่อก่อนหั่น บ้านนี้ยังบ่มีหลายหลังเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีศรัทธามาสร้างหลายแล้วก็ตอนนี้ก็เต็มหมดวัดแล้วเนาะแล้วก็บ่มีที่จะสร้างเพิ่มแล้วส่วนสำหรับ คนที่ว่าเพิ่นอยากมาอยู่แถวนี้อยากมาสร้างเฮือนอีกก็เพิ่นก็จะซื้อ ดินอยู่ต่อๆวัดนี้ไปเพื่อปลูกเฮือนอีกเนาะ ซึ่งตะกี้แต่ก่อนก็คือจุดเริ่มต้นเนาะในการมีศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็เริ่มจาก แม่ก้องแก้วเนาะที่เพิ่นมีศรัทธา สร้างมาตะมีตะบอแล้วก็ ตอนนี้เพิ่นก็ยกให้เป็นทางของสังคมเนาะเป็นของร่วมสำหรับเฮ็ดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม เนาะจะบ่ได้แม่นของเพิ่นคนเดียวแล้วเนาะตอนนี้ แล้วก็คือต้นไม้จังซี่นี่ก็บ่มีแบบว่าผู้ใดที่ว่ารับผิดชอบโดยตรงเนาะแต่ว่าคนที่ว่ามาปฏิบัติธรรมส่วนหลายก็ถ้าเพิ่นยามว่างๆเนาะเพิ่นก็สิมา รดดอกไม้เนาะเพื่อสร้าง บุญสร้างกุศลเนาะพี่น้อง นี่ตอนนั้นที่มาอยู่ก็ รดต้นไม้ รดต้นไม้รดดอกไม้ยามบ่มีเวียกเนาะยามพักผ่อนก็สิมารดจังซี่ ก็ร่มรื่นเย็นดีเนาะพี่น้องแล้วก็เงียบสงบเนาะเพราะว่าเขามานี่ก็จะบ่มีเสียงอิหยังเลยนอกจากเสียงนกฮ้อง เสียงนกฮ้องเสียงแมงจักจั่นอิหยังฮ้องซื่อๆเนาะแต่ว่าบ่มีเสียงรถบ่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเลย แต่ว่าอยู่บ่อนนี้กับทางใหญ่ก็ห่างกันบ่ไกลเนาะ แต่นี่กับทางใหญ่หรือว่าทางเลข13ใต้นี่ก็ประมาณ 400-500 เมตร ซึ่งตอนที่ทิพย์มานะเคยพักอยู่เฮือน แถวๆนี้แหละบ่แน่ใจว่าหลังใดคือสิแม่น แถวนี้เนาะ แต่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว เนาะตอนนี้ทิพย์ก็มาอยู่ที่จุดที่ทิพย์เคยมาเนาะทุกคนตอนนี้ก็คือบอนที่เรายืนอยู่นี่ก็คือสถานที่ที่เดินจงกรมในเมื่อก่อนเนาะก็จะเดินแบบในมักคีนแบบนี้แหละ อยู่นี่เนาะ1 ชั่วโมงแล้วก็ออกกำลังกายอยู่ในบริเวณนี้เนาะและก็อันนี้ก็เป็นศาลาธรรมหลังเก่าเนาะที่ทิพย์เคยมาปฏิบัตินะตอนนั้นอยู่แต่6 มื้อนึงเนาะซึ่ง เพิ่นก็จะปฏิบัติ4 ครั้งต่อมื้อเนาะ เช้าสวย แล้วก็ ตอนบ่าย แล้วก็ตอนกลางคืนเนาะก่อนนอนนี่ ก็เคยมาปฏิบัติอยู่นี่แต่ว่าตอนนี้หันเพิ่นได้ใส่ศาลาหลังนี้เป็นบ่อนที่ปฏิบัติธรรมสำหรับ คนที่ว่าเพิ่น ถือเคร่งครัดเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดโมงที่เพิ่นจะลงมา ปฏิบัติธรรมแล้วเนาะทุกคนสามารถเราก็สิถ่ายให้เบิ่งแต่ส่ำนี้เนาะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังสิเดินทางกลับแล้วเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากมาปฏิบัติธรรมก็สามารถมาได้เนาะซึ่งห่างใกล้จากนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ38 กิโลเมตรเท่านั้นเองเนาะก็สามารถมาได้เนาะซึ่งตอนนี้เราก็สิกลับแล้วถ้าผู้ใดมีคำถามอยากรู้หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านลุ่มวิดีโอไว้แล้วเราจะมาตอบเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย